แกะกล่อง Crybaby Shiny Shiny Crybaby ผู้แสนเฉิดฉาย นานๆที่จะกดได้คิว กดทีไรก็ได้ Crybaby ทุกรอบ อีบูไม่เคยได้ วันนี้ขอบอกเลยว่าไปวันนี้นะเหงาเหงา แหมตอนกดจองคิวนะแป๊บเดียวเต็มแป๊บเดียวเต็มพอถึงหน้างานหายหัวไปไหนกันหมดแหม พวก resale ไปไม่คุ้มแต่ชอบจริงเนี่ยก็กดแย่งคิวชาวบ้านคนซื้อเนี่ย มา Crybaby Shiny Shiny นี่ 400% 2 ตัวเป็นเจ้าตัว Crybaby ในชุดอะไรวะ ชุดหูกระต่าย บัลเล่ออกงานอะไรสักอย่างเนี่ย นี่มีสองสีสีดำสีดำ สีดำแล้วก็ สีชมพูอู้น่ารักนะตัวเบ้อเริ่มเทิม ตอนแรกก็จะกดแต่อีสีดำเนี่ย แต่เมียบอกว่าอีสีชมพูมันก็น่ารักนะแหม อ้างเมียเห็นนะกูอยากได้สองแบบนี่แหละ มันก็จะเป็นใส่ชุดนี่สีดำสีดำนะใส่ชุด บัลเล่ชุดออกงานอะไรสักอย่างขี้เกียจแกนะโชว์แค่นี้ ส่วนอีสีชมพูหูกระต่ายมันก็ คล้ายๆกับอีสีดำเนี่ย แต่คนเสื้อคนละสี มันต่างกันยังไงวะ มันต่างกันตรง มันต่างกันตรงต่างกันตรงสีนั่นแหละ โอเคก็จัดว่า เป็น Crybaby ที่งานดีนะจัดเย็บดีก็สวยอ่ะดู โอเคต่อไป Crybaby น้ำหอม ก็เป็นน้ำหอมในขวดกล่องใหญ่เริ่มเลยนะ ใหญ่กว่าพวงกุญแจอีกก็ ไม่แกะนะเขาฝากซื้อ อยากรู้ก็ไปดูรีวิวช่องอื่นเอาเหอะดูแล้วกันมีนะ6 ตัว 6 แบบและอีกหนึ่ง secret เป็นน้ำหอมนะ ขวดใสๆใส่น้ำหอม ไม่ได้กินนะ แต่เห็นของจริงก็ไปดูที่ช็อปไม่ก็ไปดูรีวิวเอา ต่อไปเป็นที่ใส่หูฟังใส่หูฟังโอ้ยรำคาญวิกโอ้ยรำคาญ ก็เคสใส่หูฟังนั้นโอ้ย รำคาญ ก็เคสใส่ไปไหนวะหายหัวหายไปไหนหายไปไหนหายไปไหนวะ ใส่หูฟังนั้น มีทั้งหมด2แบบนี่ทั้งแบบที่ สีน้ำตาลกับเจ้านี่เจ้าหัวทองนี่ Brown and Gold เป็นเคสใส่หูฟังเอาผ่านวิไป ก็เป็นเคสใส่หูฟัง อันเล็กๆน่ารักน่ารัก แกะมาให้ดู ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ เคสใส่หูฟังมีหูห้อย ด้วยห้อยกระเป๋าได้ หาว่าใส่หูฟังยังไงก็นี่ ตรงนี้เป็นซิป นี่ เป็นซิปแล้วก็มีที่ใส่ นี้ นี่ ที่ตัวสีน้ำตาลก็จะเป็นมีมงกุฎนี่ ก็ใส่พวกเคสหูฟังได้ นี่ หัวทอง มีหัวทองนี่ หัวนี้ ที่ใส่เคสหูฟังได้ ก็เหมาะสำหรับเอาไปใช้ งาน ตาน่ารักดีเนาะ ดูสองตัว น่ารักนะ ตัวนี้คนก็ แย่งกันมั้งไม่รู้ เพราะว่าขายที่ไรก็หมดทุกที ไม่ว่าเคสหูฟังอะไรจะอีไข่จะอี บูจะอีอันนู้นอันนี้อันนั้นก็หมดทุกที และนี่ ซื้อจริงใช้จริง ที่ใส่บัตร Crybaby Shiny Shiny มา ก็มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 6 แบบและอีก1 Secret โอ้ยร้อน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 ใส่ วิกนี่โคตรร้อน อ่ะมีอะไรบ้างก็มาแกะดูกัน มีดแกะ ใช้มีดทำครัวแกะ ก็จะเพิ่มอัตราการได้ Secret 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เปิด โดนบอสแบนไหมเนี่ยไอ้มีด มา แกะกันเลยสดๆนี่ ถุง โอ้โห แม่มันต้องส่องเลยรู้ว่าตัวอะไร1 2 3 5 นี่ ได้ตัวอะไรวะ อีดำหัวใหญ่มันชื่ออะไรวะ อีดำหัวใหญ่มีนามว่า Shiny Model นี่ น้องดำ Shiny Model
เจ้าที่ใส่การ์ด Crybaby Shiny Model เป็นที่ใส่การ์ดซุปเปอร์โมเดลหัวหยิกหย่อย ซึ่งเป็นซุปเปอร์โมเดลที่ สภาพเหมือนคุณยายที่ไม่ยอมแก่ที่กูเห็นตาม TikTok บ่อยๆเลยวะ <laughs> เป็นที่ใส่การ์ดที่เหมาะสำหรับใส่บัตรพนักงาน หรือจะใส่นามบัตรพวกกู้นอกระบบ จะใส่ลอตเตอรี่หรือจะใส่โพยหวยก็ได้
หน้าเหมือนตูนเลย ไม่เหมือนอย่างเดียวหัวมันใหญ่ อันนี้หัวโล้น และตัวสุดท้าย Crybaby หมอลำซิ่ง จริงๆมันก็บัลเล่แหละเขาเรียกหมอลำซิ่ง คืออีตัวเนี้ย เขามีคอนเซปต์ว่าอีมันมีผม เนี่ยหวีผมได้ ดูสภาพคือเป็นตัวที่คนเขา คาดหวังว่ามันจะหน้าบิดหน้าเบี้ยวเหมือนอี Crybaby ที่ผ่านมาใครรู้ใครเล่นใบ Crybaby บ่อยๆของ Pop Mart จะรู้ว่า Crybaby พวงกุญแจนี่ขึ้นชื่อมาเรื่องหน้าเบี้ยวหน้าบูด มาออกมาทีไรก็หน้าเบี้ยวอะไรแขนขาเบี้ยวทุกทีก็มา ก็ที่ดูมันผ่าน ก็ไม่เบี้ยวนะแกะเลย เบี้ยวไหม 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 นี่ตรงนี้มีกิฟด้วย ถือว่า ดูแก้ม แก้มโคตรเบี้ยว ก็ถือว่าสวยงามนะผมนี่ก็เป็นผมเส้นเนี่ยผม เส้นงงๆเหมือนอีวิกนี่เลย หน้าตาก็น้อง Crybaby นี่เป็น พวงกุญแจ หัวยุ่งนี่แต่ชุดก็หมอลำซิ่งนี่เซิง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 บัลเล่เขาก็เรียกแต่เขาเรียกหมอลำซิ่ง หน้าสงสารจิเป่งเลยหน้าก็เบี้ยว ก็เอานี่ กางเกงในเหมือนเดิม Crybaby ทุกตัวต้องเห็นกางเกงใน ป้าย Crybaby โอเค จัดว่าโอเค ของผมไม่ค่อยเบี้ยว
เป็นอย่างไรกันบ้าง กับเจ้า Crybaby Shiny Shiny แก๊งนี้ หากท่านชื่นชอบเจ้า Crybaby อันเจิดจรัส ก็ไปจัดหากันมาได้ แต่ถ้าหากท่านกลัวซื้อเจ้าหนอน Crybaby แล้วเจอเจ้าหนอนคลายหน้าบูดเบี้ยวแบบนี้ ก็อย่าไปเสี่ยงซื้อ เก็บเงินเก็บทองไปซื้อ A16 ยิง เก็บเงินเก็บทองไปซื้อ A16 ของเล่นต่อไปเถอะ ไม่ล้มนะ ของก็สั่งซื้อมาอย่ามันพัง บาย